ไอ้ใส่
หันตัวใหญ่ไปเอา
เฮ้ยพุ่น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 ได้
โอ้คนตัวใหญ่แล้วพุ่น
พุ่นพุ่นพุ่น
<laughs> นี่ได้แล้ว นี่ได้ตัวใหญ่ซ้ำหน้าเขาเลย <laughs> ไปเอาไปไป
โอ้ โห มาแล้ว <laughs> พุ่นเห็นบ่สีมือบ่ธรรมดาแต่ว่ามันบ่ใหญ่มันบ่ใหญ่บ่เป็นหยัง ยกที่หนึ่งได้ผู้ละตัวแล้วทุกคนนะแต่ว่าตัวน้อยตัวใหญ่นี่ของสาวคู่จะใหญ่กว่าของเขาจะน้อยกว่าแต่บ่ว่ากันเนาะว่าได้ผู้ละตัวคือกันตอนนี้แข่งยกที่สอง <laughs> มา โอเคประมาณจักโลนี่ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ได้หลายเติบเลยนี่แต่ว่าสีมือเสาคู่ไม่ได้ตัวเดียวเนาะ สบายดีทุกคนที่กำลังติดตามมักซ้อมเรายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA NOI และนี่คือบรรยากาศยามแลงๆเนาะเฮาสิมาจับปลากันเพื่อไปจับปลาไม่ใช่ก็
ตึกปลา
ไปตกปลากันทุกคนตอนนี้เฮาสิมาแข่งกับนี่ akhazami ว่าผู้ใดสิได้หลายกว่า
แม่น
ขณะผู้ใดได้หลายกว่าจะมีรางวัลให้ทุกคนแม่นบ่
ถ้าน้องได้อะไรกว่าให้ไอ้แตงกิน
สมมุติว่าน้องได้หลายกว่า สมมติว่าสาวคู่ได้หลายกว่าเดี๋ยวเฮาสิแต่งกินเนาะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามแลงๆจะไปตกปลาอยู่หนองปลาเด้อทุกคนเด้อ
โอเค
แล้วก็ FC ท่านใดที่ยังบ่ทันได้กดติดตามทางช่อง akhazami ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางอันช่อง akhazami ตามหน้าจอเนาะไปกัน ตอนนี้ไปเรื่อยๆ
เอาเบ็ดมีแต่อันเดียว
เบ็ดอ่ะ สักครู่จับ นี่สำหรับเหยื่อของมันเขาจะใส่ขี้กระเดือนเนาะ ใส่ คัดขึ้น
เอาว่าไงเออเสียบตัวนั่นแหละ อืมอืม
ยังมีกันมาสอนอีก
อืมเคยได้นี่
โอเคไปลองเบิ้งทุกคนนี่ ไป เอาสิลองเบิ้งกัน ยันบ่ได้อยู่
เบ็ดน้องลูก นี่ละ
นี่อ่ะ ในตอนนี้มีไอ้ใหญ่เขามาตกป่าแล้วสบายดีทักทายสบายดีไอ้ใหญ่
เออสบายดีสบายดี
เนี่ยผู้ใดยังบ่ทันได้กดติดตามเฮ็ดช่อง YouTube คือกันไว้
อืมแม่นแหละ
ฝากช่องได้ฝากช่องได้
โชคมีชัยเด้อ
ส่งมีไซเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เนาะ หัวเด้อหัวแล้ว นักหมด
จนแม็กเลยอะ
ปลานี่น้อยแท้
มันนั่นตัวละโลนะนี่นะ
ไม่บอกตัวใหญ่เลยเอาอันนี้มันใหญ่วะ
โอ้ยังมีตัวใหญ่
ไอ้ใส่ขี้กระเดือนอ่ะ
อีกกระเดือน
เอาขี่กระเดือนใส่แม่เจ้า
ใช้เสียงผด
กินนะ
เออว่าคู่มา
มันเลือกคนโอ้
นี่
ตัวน้อยพอด <laughs> บ่ต้องไทยอายครับ
อันนี้ก็ตัดตัวน้อย
เอาใส่ตีนี่
อายเขาอายเขา
หัวจะหนีป้าผมมาดิ คันหัวจะหนีนี่
เออเครียดแห่งกินดี อ่ะโทรหาอูดบ่ได้อ่ะบอกมัน เอาขี้กระเดือนมานี่
เอ๊ะตัวน้อยปล่อยไหม
ปล่อยเนาะ
เอาแหละ
ซ้ำนี่เอาเนาะ
เอา
ตัวโลสองโลตัวโลตัวหา
หมดแล้ว เขาบอกว่าเวลาตกปลาต้องใส่แบบบ่ต้องใส่เสียงเนาะอยู่แบบมิดๆตอนนี้รุ่นน้ำกันรู้สึกว่าคันเบ็ดเนี่ยค่อนข้างหนัก เพราะว่าเราซื้อมาจากตลาดจีน <laughs> ค่อนข้างหนัก
ได้แล้วบ้านกินได้
<laughs>
เฮ้ปลาสีตลาดมา เอ้าลองดูสีนักเกิน มาซุก
ตายตายตาย
ตัวน้อย
ตัวน้อย มันกินอยู่
โอ้เดี๋ยวปลานี่วะ <laughs> ลองเอาเบ็ดนิ้วไหม สิ ลองเอาเบ็ดนี่ไหม
ไอ้ใส่
หันตัวใหญ่
โอ้โหตัวใหญ่โอ้โห
<laughs> เนี่ยได้แล้ว นี่ได้ตัวใหญ่ซ้ำหน้าเขาเลย <laughs> ไปเอาไปไป <laughs> มันยาวโพดอันนี้นะ ไปเอาไปไป ไม่ได้เอาคู่มาไหนนี่ <laughs> เน่ได้แล้ว <laughs> นี่ได้ตัว
เอายังไม่ได้จักตัว
นี่หน่อย
คือตอนนี้สาวคู่ก็ได้ไปตัวหนึ่งแล้วยังบ่ได้จักตัวทุกคนได้ตัวน้อยๆบ่กล้าไทยเนาะอาย ตอนนี้เขาสิลองเบิ่ง โอ้ นี่คือได้ไว้แท้ เขาได้แต่ว่าเขาบ่ได้ รุ่นน้ำกัน รุ่น คันเบ็ดใหญ่พอโต
ของจริง
เขาจะใส่เวลา2 นาทีมาแข่งกัน
แข่งกันได้เก็บได้แต่งกินให้แล้ววันนี้
มามามาแข่งกัน ตอนนี้เราสิลองแข่งกันเบิ่งว่าต้องใส่เวลาพร้อมๆกันเด้ เอาจักเวลาจัก2 นาที มา ได้ละ เฮาสิใส่เวลาประมาณ2 นาทีแข่งกับสาวคู่เด้อคันผู้ใด เมื่อกี้ได้ไปตัวหนึงแล้วเนาะเอาว่ากันบ่เป็นหยังเอา <laughs> ตากล้องเกียมดีๆเด้อ
โอเค
เอาไปเอาอันมาใส่ก่อน
โอ้ โห มาแล้ว <laughs> พุ่นเห็นบ่สีมือบ่ธรรมดาแต่ว่ามันบ่ใหญ่มันบ่ใหญ่บ่เป็นหยัง โอ้ ดีเอาคู่มาพี่เนาะมา โอเคได้มาเลยเด้อตัวหนึ่งเป็นตัวแรกเอ้าลูก นี่จะเป็นว่าปลาวีหรือว่าปลาจระเม็ด
ปีนี้เลยนะปันนี้
ปัจจระแม
ปลาวีปลาวี
เดินนี่เหรอ
ยังบ่ใหญ่เท่าใด
เดินบ่มี
อันนี้ตัวธรรมดา
เอ๊ะ ก็โต
โอ้ โอ้ยมันก็
เอาปล่อยบ่สำนี่เอาอ่ะ
เอา
เอาเลยเนาะ
ถือกัน
ถือเลยเนาะ
อันใดตัวใหญ่ไข่ตัวผมไว้มัน
บ่มันจะไม่ตาย เอากุ้งนั่น
ปล่อยไหม
ตัวน้อยปล่อยปล่อย
ถึงอ่ะ
เอาซะ
หมอคน
ปลานิล
ดึงคนเจ้าขึ้น
ตอนนี้มุกินเนาะ ไปตะกล้องมาเถอะกู ตัวนี้ฮะตอนนี้ก็ได้ผู้ละโตเป็นว่าสกู ผู้ละโตผู้ละโตบ่ว่าจังนั้น เอาตามมัน <laughs> นั่นเนาะ โอเคทุกคนเนาะเมื่อกี้ยกที่หนึ่งเสมอกันเหมือนเราได้ผู้ละตัว ยกที่หนึ่งได้ผู้ละตัวแล้วทุกคนนะแต่ว่าตัวน้อยตัวใหญ่นี่ของเสาคู่จะใหญ่กว่าของเขาจะน้อยกว่าแต่บ่ว่ากันเนาะก็ได้ผู้ละตัวคือกันตอนนี้แข่งยกที่สอง <laughs> มา ยกที่สองเลย โอ้ยหลุด สงสัยจะเป็นปลานายหลุดเลย ปอ ยังไม่ทัน มันหลุดทุกคนปลา เพิ่งอีกวันหนึ่ง เดี๋ยวมันจะเกาะกันเนอะครู มันหลุดมันหลุด กินอ่ะ
พี่น้อย
ปลดไว้ปลดไว้ปลดออก
ไม่เอาอันนี้ปล่อย
ในหมดเลยนี่
เขา
แต่เอาอันนั้นไหม คือเหยื่อของมันหมดเนาะเอาไปขุดขี้กระเดือนมาอีกหรือว่าไส้เดือนนั่นแหละมาใส่อีกเนาะ ตอนนี้ก็ได้2 โตคือเก่า <laughs> ประสบการณ์ประสบการณ์ โอ้ใกล้พอ โอ้ไกลนิดนึง เอา หมด2 นาทีทึกแน่นอน เดี๋ยวครู จักนาที
1 นาทีว่ะ
2 นาที2 นาที
ถึกแน่นอนแต่ว่ามันถึกตัวน้อย
ส่วนหลายจะเป็นตัวน้อยๆทุกคนปลานิลนะแต่ว่าตัวเฮาตัวใหญ่ถ้าจะเป็นตัวใหญ่หน่อยหนึ่งก็จะเป็นปลาวีหรือว่าปลาจอระแมดเมื่อกี้นะ โอ้อ้าว <laughs> ตัวน้อย <laughs> มีแต่ตัวน้อยมากิน ตัวน้อยเขาไม่ได้เอาตัวใหญ่ ส่วนหลายปลานิลจะมากินจะเป็นแต่ตัวน้อยๆ เตรียมอีก30 วิ อ้าวโอ้โอ้โอ้ เบ็ดขาดเลย โอ้บาสคูเปลี่ยน เลย มันขาดเลยทุกคนป่าใหญ่แหง
อ่า โอ้ยไหนเต้ตัวน้อย
บูวิธีธรรมดานี้เวลามันป่ากินเราค่อยๆลากออกมาข้างนอกเนาะแต่ว่าเราดึงเลยมันขาดออก มาหู้แล้วหู้แล้ว
ตอนนี้ได้แล้ว
ปานินปานิน <laughs> สักครู่ สักครู่ ภาษาเป็นบ่
ยัง
ปลานินปลานินปลานิน นี่ ตะกล้องเห็นปะ ปลานินปลานินเมื่อกี้ตัวปลาวีเนาะตัวนี้ปลานิน น่าจะอยู่ประมาณบอดโลเดี๋ยวประมาณ5 ขีด ปลานินปลานินตัวที่2เด้อนี่ปลาวีตัวหนึ่งปลานินตัวหนึ่ง หาได้2ตัวสาวคู่ยังได้ตัวเดียว
นี่ได้แล้วใหญ่กว่า
<laughs>
บ่แม่ใหญ่กว่าของไอ้คำสีอีกเลยเนี่ย
โอ้กินเดี๋ยวหางมากินมื้ออื่น
เอากินอยู่นี่เลย
หัวมากินมื้อนี้
กินสดๆได้นะนี่
เอาเถอะ เอาออกยาก เอาไปเฮ็ดลาบกินโอ้แซ่บเด้อพี่น้อง
เอาบ่ได้ มีแต่ตัวน้อยมากิน เหยื่อมันกินหมดแล้ว
ปลามีบักหลายด้วยไหมล่ะ
โอ้ มันกินหมดแล้วเด้อ
ต่อเราต้อง เก็บมาจ้าโอ้มันคือออกมาหลายแท้ มันมากินหัวอาหารเนาะ คุณพ่อ ปลาปลาปลา อ้อ <laughs> สองตัวสองตัว <laughs> แพ้แล้วแพ้แล้ว เขาได้ปลานิ้น2ตัวบวกปลาวีตัวหนึ่งเสาคู่ได้ตัวเดียวเป็นบ่เสาคู่ โอ้ย <laughs> กล่องระวังกล่อง นี่ เป็นตั้งแต่ยอมแพ้ปะ
ยังสงครามยังไม่จบอย่าเฝ้านับศพทหาร
<laughs>
<laughs> ตอนนี้คือบ่ยอม
อันไหน
ต้องให้ได้
เขาได้2ตัว3ตัวแล้ว
อ่าฮะ
3ตัว
เจ้าเป็นมากเนาะอันนี้ มือแม่
นี่พี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไม่ย่อยแล้วก็ อันตรายแท้
มันกิน โหดไว้นี่ นี่ปลานิล2ตัวได้เขาได้นะ ให้มันหูไป เอาต่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดึง เอา
ผี
โตมาซื้อ
ถึงไหม ไปถึงไหมคิดว่าตัวปลา
<laughs> เออ <laughs> สองตัว โอ้ย นี่ตัวสุดท้ายตอนนี้สาวคู่จังเลยสาวคู่ ยอมแพ้บ่ มาเอามาสั่งมาสั่ง
ยอมแพ้แล้ว สุดท้ายมาคืออาหารไทย
เอาดี
สาวคุณยอมแพ้
สาวคู่ยอมแพ้ละ เฮ้ย
ปีนจะดิ
นี่เราได้6ตัว เหลือบ่สาวคู่ เอามาสั่งเลย
ทำไมโอ้ปลา
มื้อหน้าเขามาจะเศร้าๆแล้วก็ตกแล้วปิ้งให้พี่ได้ก็เอ้ยเนาะ
ได้ ย่านแต่มันฝนตกเพราะว่าตูบก็บ่ได้ตัน
อะไร <laughs> ปัญหานี่
แต่นั้นนี่อยู่หาว่าหลอน ไอ้เป็น ลกไฟมัน
เดี๋ยวมื้อหน้าเอากัดดีๆตอนฝนบ่ตกกันพี่น้องเฮาสิมา ตกแล้วก็สิมาเผาสิมาปิ้งกินให้พี่เลย นี่ อันนี้สิไปมกกิน โอเคประมาณจักโลนี่
ฟัง
ได้อยู่ได้อยู่ นี่ได้หลายเติบเลยนี่แต่ว่าสีมือเสาคู่ไม่ได้ตัวเดียวเนาะ
อ้าวตัวหน่อย
สรุปเมื่อกี้เฮาแข่งจังได ว่าดีๆ เมื่อกี้เฮาว่าคันผู้ใดชนะแล้วก็ผู้นั้น
ผู้นั้นแตงกิน
ผู้ใดแพ้แล้วก็ผู้นั้นแต่งกินแสดงว่าเสาคู่แต่งกิน
ผู้ใดชนะเป็นผู้นั้นแตงเด้อทุกคน
แม่น จักโลป่ะ โอ้บ่ฮอด4โลนิดนึงมาเอาตัวน้อยมาใส่พี่ เพื่ออะไรสิไปมกกินกัน
มันเอามาค่ะบ่สั่งก็ได้
มาตา
บ่
ใส่เฟีย
ใส่ฟรีโล
โอ้3โลไปแล้วนี่3โลเกือบ4โล หลาย4โลแล้วก็ได้
ขอด
เออ จักคนละ4 โลไป
ตัวอันต่อไป
4 โล 2 ขีดเอา 4 โล
4โล 2 ขีดเอา4โลอ่ะ
อ่า
เออ
4 โล 2 ให้เกลือมา
โล 30อ่ะ
นั่นแหละ เกือบมาเลยไหม
เสียดายเหรอ
เกือบมาแล้ว
บ่ต้องมาหมอปานนี้ก็ได้ ตัวน้อยนะ ใส่วิ่งกัน คือตอนนี้เราตกได้4โล4โลเด้อบ่ธรรมดาเลย4โล นี่คือมื้อใดว่างๆมื้อใดแดดออกก็สิมาตึกแล้วก็สิมาปิ้งให้กินให้พี่เลยเนาะสำหรับคนสาวเมืองผู้ใดอยากมาได้เนาะชั่วโมงหนึงเป็นแสนหนึงก็มีแม่นบ่เอ้ย แม่นล่ะ
ตึกเป็นโลดีกว่า
ตกเป็นโลก็ได้เนาะแล้วแต่นะเฮาได้เฮาได้แล้วก็ค่อยมาสั่งเอาก็ได้คือกันนี่อยู่เมืองเด้อทุกคนเด้อมาได้มาได้นี่ทางนี้ทางนี้ โอเคได้แล้ว ตอนนี้กับบรรยากาศแลงๆประมาณ 7 โมงยังเฮาสิไปเฮ็ดอาหารกินก็คือเฮาบ่ได้เฮ็ดเฮาเป็นผู้ตกแต่ว่าสิให้เสาครูเป็นผู้เฮ็ดเนาะเพราะว่าเราแพ้
ไปตามเกม
นี่ตามเกมตามเกม โอเคทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปบ้านๆที่เฮามาตกปลา ตกปลาอยู่หนองเนาะเป็นแบบเวลาว่างๆพอดีว่ามื้อนี้ฝนบ่ตกหาเช้าตอนแลงนี้เฮาก็เลยมาเนาะถ้าผู้ใดมักแบบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดติดตามช่อง
พี่น้องเขา
AKHA NOI แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่อง
อาคายามี
อาคายามีเนาะใกล้จะฮอด 10,000 ซับแล้วเนาะอย่าลืมไปช่วยกันเนาะโอเคเดี๋ยว
ช่วยติดตามให้เด้อ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปกันพี่น้องสบายดี
เอาจังไปแต่งกิน <laughs> จังแต่งกิน
<laughs>